รายงานผลหลังจากการเปลี่ยนแบตเตอรี่ไม่เร่งไฟใหม่ให้กับ Garmin VivoActive สาม นะครับ เครื่องนี้ อาการที่ส่งมาก็คือแบตเตอรี่เดิมนะครับ ใช้งาน เสื่อมอายุการใช้งานอยู่ได้ไม่ถึง สี่สิบ นาทีนะครับ ในการบันทึกกิจกรรม จี พี เอส นะครับ อันนี้ก็ได้ทดลองอาบันทึก ชาร์จไฟเต็มร้อย แล้วก็บันทึกกิจกรรมนะครับ หนึ่ง ชั่วโมงพลังงานก็ยังเหลืออยู่ เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ตรงนี้ก็จะลดช้าลงนะครับที่ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ พอ ถอดสายชาร์จนะครับ พลังงานลดลงจากร้อยลงมาที่ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เร็ว เสร็จแล้วก็จะลดช้าเหมือนอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ผ่านมา นานแล้วนะครับ ก็หลายชั่วโมง อันนี้ก็ทดสอบนะครับ แล้วก็ชาร์จไฟกลับคืนให้กับลูกค้านะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ถอดสายชาร์จนะครับ เซ็นเซอร์ heart rate ทำงานได้ตามปกตินะครับ นี่นะฮะ ปุ่ม การ touch screen ก็ทำงานได้ตามปกติ เซ็นเซอร์ heart rate ก็วัดอัตราการเต้นหัวใจได้ตามปกติ touch screen เลื่อนขึ้น เลื่อนลง ทำงานนะครับ นะฮะ stop ก็ทำงานได้ตามปกติเหมือนเดิมทุกอย่าง ก็ต้องแจ้งถึงข้อจำกัด ของการเปิดซ่อมระบบกันน้ำทุกชนิดนะครับ จริงๆเขาไม่ได้ให้เปิดซ่อม การเปิดซ่อมก็จะไม่สามารถที่จะใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้อีก แต่สามารถกันเหงื่อกันน้ำราดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นได้ตามปกติ นี่คือข้อจำกัดของการเปิดซ่อมระบบกันน้ำทุกชนิดนะครับ ส่วนแบตเตอรี่ของรุ่นนี้นะครับ ของแท้เสื่อมอายุการใช้งานไปหมดแล้วนะครับ มีแต่มาหลอกเปลี่ยนขายนะครับ ก็ต้องใช้แบตเตอรี่ไม่เร่งไฟแบบนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณครับ